สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่รายการ huakhai hunk นะครับ ก็วันนี้เนี่ยผมจะ มาสอนเล่นเก็บมัดด้อย ก็คือหลายคนถาม ว่าเฮ้ยวันเก็บมันคืออะไรวะ คือ วันเก็บผมอธิบายง่ายก่อน วันเก็บก็คือเป็นวันที่เราพัก แล้วก็ มาเล่นมัดที่เราด้อย โดยที่แบบว่าเล่นแบบว่าไม่ได้จริงจังมากอ่ะก็คือแบบว่าเล่นแบบว่าแค่กระตุ้นมันเฉยๆ ก็เดี๋ยวผมอธิบายก่อนง่ายๆว่า เก็บมัดด้อย เราจะรู้ได้ไงว่า มัดด้อยเรามีอะไรมั่ง อันดับแรกเราต้องวิเคราะห์ตัวเองก่อน ผมยกตัวอย่างง่ายนะวันนี้ขออนุญาตเดี๋ยว ถอดเสื้อให้ดู ดูนะ ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมลองวิเคราะห์ตามนะ ก็คือ ในส่วนของผมนะ อกบน ผมด้อย หัวไหล่ ส่วนขานี่ไม่ต้องสืบเลยขานี่มันโอเคอยู่แล้ว ก็ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องไปเล่นมันเพราะว่าเล่นแค่ทีละครั้งพอ ส่วนหลังนี่บอกเลยว่าช่วงนี้ก็โอเคอยู่แต่ทีเนี้ย ตรงเนี้ยเนี่ยท่าเนี้ยผมด้อยจัดเลยก็คือวันนี้จะเก็บไหล่หลังด้วย แล้วก็หลังด้านบนเนี่ยทั้งหมดเลย โอเคป่ะเนี่ยที่ผมวิเคราะห์มัดด้อยคือเนี่ยคือมัดด้อยของผม อย่างเช่นอันไหนที่ไม่ด้อยเนี่ยอย่างอกกลางเนี่ยไม่ต้องไปแตะแม่งเลยเพราะว่าถ้าผม ขยันเล่นอกกลางบ่อยอ่ะมันก็จะนำไปเรื่อยๆอกบนก็ตามไม่ทันอกบนคือไอ้ร่องตรงเนี้ยของผมด้อย วันนี้ก็จะมีท่า side lateral reverse fly นะครับ แล้วก็ หลังอ่ะสักท่านึงที่เป็นด้านบนเนี่ยแล้วก็ น่องนิดหน่อยไอ้น่องนี่ต้องเล่นตลอดนะเพราะว่ามันก็เด่นอยู่แล้วแต่หมายถึงว่ายังไม่พอใจก็เก็บได้ เดี๋ยวผมไปดูกันว่า เล่นเก็บมัดด้อยของผมเป็นยังไง แต่บอกเลยนะว่าเล่นไม่หนักแล้วก็อย่างละ4เซตแค่นั้นเอง ส่วนใครที่แบบว่าไปฟังทฤษฎีมาว่าเอ้ยวันพักต้องพักห้ามเล่นนะอะไรจริงๆแล้วมันไม่ได้มีตายตัวอะไรขนาดนั้นนะครับ มันก็สามารถเล่นได้คือแบบว่า อย่าไปทฤษฎีมันเยอะ ถ้าวันไหนว่างก็ต่อให้เป็นวันพักก็อยากมายิมก็มาได้นะ มันไม่ได้ยับยั้งการเจริญเติบโตของกล้ามเนื้ออะไรขนาดนั้นนะครับผม โอเค เดี๋ยวท่าแรกเล่นให้ดูเลยก็ side lateral ผมบอกเลยปกติผมจะเล่นน้ำหนักประมาณ 15-17 โลนะครับ แต่วันเนี้ยพอเป็นเก็บมัดด้อยผมจะเล่นแค่ 10 โลพอแล้วก็ นั่งเล่นด้วย เพราะว่านั่งเล่นมันจะเพิ่มความเข้มข้น ไปหน่อยนึง คือเล่นเบาครับไม่ต้อง warm ไม่ต้องอะไรหรอกไม่เจ็บหรอก 19 เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ ก็ ไป เล่นไหล่หลังต่อเลย ถามว่ามันคือเทคนิคอะไร เปล่า วันนี้ขี้เกียจอยู่ยิมนาน <laughs> มาเล่นเพื่อให้มัน เอาแคลอรี่ออกนะครับ ก็มาไหล่หลังก็เล่น machine เลยง่ายๆ ชิวๆ เล่นไม่หนัก ปึ๊บประมาณนี้ ไหล่หลังนะผมมีเทคนิคเวลาเล่น pec deck reverse เนี่ย ผมจะไม่นั่งชิดอย่างนี้ อันนี้ส่วนตัวผมนะใครที่เล่นแล้ว โดนอยู่แล้วก็ไม่ต้องทำแต่ผมอะเทคนิคของผมคือผมจะเอาก้นออกมาอยู่นี่ ปกตินั่งอย่างนี้ใช่ไหมผมจะเอาก้นออกมาอย่างนี้หน่อยนึง เงี้ยแล้วเอนหน้าไปเงี้ย บีบ บีบ อ่ะคู่นี้เป็น1เซต ก็ได้ทั้ง ไหล่ด้านข้างแล้วก็ไหล่หลังละจะได้ไม่เสียเวลา พักประมาณนาทีครึ่งเงี้ยเพราะว่าเล่นไม่ได้หนัก ต่อไปเป็น หลังด้านบนอีกแล้วแหละแต่ทีนี้จะเป็น lat pulldown lat pulldown ปกติเราเล่นลงมาจะได้ lat ถูกไหมตรงนี้คือเขาเรียกว่า lat แต่ทีนี้ผมจะดึงลงมาให้มันได้ช่วงบนเนี้ยก็เดี๋ยวไปดูกันว่าดึงยังไง ตามมาเลยเล่น4เซตเหมือนกันเดี๋ยวนะหาเลย superset ก่อน อันนี้ กับอกบนแล้วกัน เดี๋ยวผม superset กับอกบนโอเค นี่นะผู้ชมน้ำหนักไม่ต้องเยอะ ประมาณนี้ปกติ อ๋อเดี๋ยวปกติอะ lat pulldown เราจะ เล่นอย่างนี้ถูกป่ะหนีบศอกเข้ามาอย่างนี้ถูกป่ะ นี่หนีบศอกเข้ามาอย่างนี้ถูกป่ะจะได้ lat แต่ทีนี้ผมจะดึงให้มันได้ช่วงบน ดูนะดูหลังผมนะ lat pulldown มันคือดึงลงมาแล้วอย่างนี้ถูกป่ะแต่ทีเนี้ยผมจะดึงให้มันได้ข้างบนใช่ป่ะผมจะเอนตัวมาเยอะหน่อยดูนะเนี่ยแล้วผมจะดึงมาเข้ามาอย่างเงี้ยเห็นป่ะ เนี่ยมันจะได้แต่ข้างบนเงี้ย ข้างบนมันคล้ายๆท่า face pull อะแต่เปลี่ยนเป็นอันนี้แทน เล่นไม่หนักเน้นบีบเอา อุ้ยโดนหน้าเย็ดแม่ อ่ะไป superset อกบนต่อเลย บอกแล้วนะวันนี้เล่นชิวๆก็จะ machine เป็นหลัก ดูนะตอนเล่นนะ แอนอกรับอย่างนี้ นี่ ลงมาฟื้บอกบนมันได้หลายหน้าด้วย 2 in 1 นี่นะครับก็ พักแค่นาทีครึ่ง4เซตเหมือนกันนี่ผ่านไป1เซตละ ถ้าต่อไปก็ผมจะเล่นน่องคู่กับไบเซ็ปไปเลย สำหรับใครที่ บอกว่าน่องด้อยอ่ะ ก็พยายามเล่นบ่อยๆเพราะว่าน่องอ่ะ มันโตช้ามากเลยผมพูดจริงอย่างผมนี่มันก็ยังถือว่าไม่ดีพอสมควรนะผมก็เลยต้องเล่นถ้าเล่นน่องก็คือเขย่งทั้งหมดเลยแต่ผมจะใช้ตัว hack squat เนี่ยเพราะที่ยิมผมมันไม่มีเครื่องเล่นน่องโดยเฉพาะ ผมก็จะเล่นประมาณ เอาจำนวน แต่อันนี้สำหรับผมที่มีแบบน่องประมาณนี้มันไม่ได้หนักมากสำหรับผมนะแต่ถ้าเป็นคนปกติก็น่าจะหนักแหละ ผมเล่น4เซต นี่นะใช้การเขย่งนะ ปึ๊บ ไม่ปั๊มด้วยพยายามขึ้นให้เต็มระยะแล้วลงให้สุดอย่างนี้ ไปเลยไปเสร็จตอน ก็เน้นบีบที่ข้างบนนะครับอย่าเล่นแบบปั๊มอย่างนี้พยายามขึ้นมาแล้วบีบลงแล้วบีบอย่างนี้ อันนี้ก็หนักอยู่นะเพราะว่าผมเล่นท่านี้ได้ค่อนข้างหนัก โอเคเล่นอย่างเงี้ยคู่เนี้ย4ชุด แล้วเดี๋ยวผมอธิบายตอนหลังอีกทีหนึ่งว่าอะไรยังไงมัดด้อย ก็วันนี้นะครับหลักๆแล้ว ไอ้คำว่าที่นักกล้ามเขาพูดว่าเก็บมัดด้อยอ่ะวันเก็บอ่ะมันคือประมาณนี้ก็คือเป็นวันพักของเขาแล้วก็ ว่างๆก็เลยมายิมหน่อยก็เลยแบบว่าแบบที่ผมบอกอ่ะการจะรู้มัดด้อยคือเราต้องวิเคราะห์ก่อนว่าเฮ้ยทั้งตัวเราจะต้องการอะไร อย่างผมที่ผมพูดไปตั้งแต่ต้นคลิปอ่ะอกบนไหล่ไหล่หลัง ประมาณเนี้ยก็ พยายามเล่นบ่อยๆแต่แบบที่ผมพูดไปกลางคลิปคือการจะเล่น มัดด้อย เล่นได้กี่วันหรือว่าเล่นได้ทุกวันไหม ถ้าคุณเล่นแล้วมันยังปวดอยู่อ่ะอย่าเล่นให้พักให้ร่างกายมัน recovery ให้หายก่อนจริงๆทุกมัดเลยครับไม่ว่าจะเป็นขาอกไหล่หลัง ถ้ายังปวดอยู่อย่าไปซ้ำเข้าใจป่ะเพราะว่ากระบวนการ recovery มันยังไม่เสร็จสมบูรณ์ รอให้มัน recovery เสร็จสมบูรณ์ก่อนแล้วก็ค่อยมาเล่นแต่ถ้าสมมติว่าคุณเป็นคนที่เล่นหน้าแขนวันนี้เล่นแล้วพรุ่งนี้ตื่นมา ไม่ปวดว่ะอยากแขนใหญ่เล่นในทุกวันนะครับผมบอกเลยมัดเล็กมีอะไรมั่งก็แขนพวกไหล่หรือ น่องอย่างเงี้ยถ้ามันไม่ปวดอะเล่นได้ทุกวันเลยถ้าไม่ปวดนะแต่ถ้าปวดก็พักประมาณนี้นะครับสำหรับใครนะครับที่ สนใจ อยากติดต่อโฆษณาหรือว่างานโฆษณาที่เข้ามาในคลิปนะครับหรือว่า เทรนส่วนตัวเทรนออนไลน์ที่ยิม private แห่งนี้นะครับก็ติดต่อมาได้ที่ Line @studioaloha นะครับแล้วก็ สุดท้ายนี้นะครับขอฝากไว้หน่อยวิตามินจากประเทศเยอรมนีนะครับดีโมซาน่านะครับนี่ มีทั้งหมด5ตัวนะครับก็ใครสนใจสั่งมาได้เลยนะครับที่ demosana.official นะครับเดี๋ยวผมใส่ไว้ให้ ก็ขอบคุณมากนะครับวันนี้สำหรับที่ติดตามนะครับผมมีโปรโมชั่นหลอด125 บาทนะ1หลอด125 บาท5หลอดส่งฟรี นี่นะครับ